ดีนะครับมา โอ้โหของขวัญนะครับหมายเลข3นี่ตีรถขึ้นสูงเลยนะครับ สิริพันธ์การตีเข้ามาให้จิตรกรจิตรกรส่งให้สิริพันธ์สิริพันธ์จ้ำขึ้นมาเล่นหน้ากลับไปชินกรปาติโตครับ จิตรกรย่างเข้ามาออกมาให้ดวงจันทร์ดวงจันทร์ไหลมาออกมาให้ประกรณ์ประกรณ์ส่งให้สิริพันธ์สิริพันธ์มาลูกนี้สกัดออกไปดวงจันทร์สุวรรณดีครับ ตอนนี้ วิวได้ถูกปิดบังหมดแล้วครับมืดด้วยแล้ววิวได้ถูกปิดบังแล้วมา คุณกระบอกมาใกล้ๆครับคุณกระบอกมาให้ทศพลทศพลยังได้บอลมาอมรินทร์ยาทศพลยังได้มาไปไปลอยไปไหลครับขอบคุณมาก พันเอกขึ้นมาสันติศักดิ์สันติศักดิ์เปลี่ยนแปลงหนึ่งจากซ้ายไปขวาให้ธรรมนูญไม่พลาดนะครับตรงนี้เข้ามากลางวีรพงศ์วีรพงศ์ที่จะออกไปออกมาให้บริษัทธรรมนูญธรรมนูญธรรมนูญจ่ายเป้ามาเอาครับสายถึงแล้วให้สมเกียรติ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 จับได้บอลมาสมเกียรติ บอลเข้ามากลางไหมสมเกียรติยังก็บอลมาติดเข้ามาออกมาบอลเป็นของสุภาพบุรุษหน้าเขื่อน ยาวจะเข้าขวาบอลปิ้นมาเป็นของจีพยัคฆ์บางพี ลงให้21สมเกียรติเกียรติเปิ้ลยาวมาให้31สันติศักดิ์ หลักจะได้บอลมาอะไรไหมสมศักดิ์ก็มาให้กัปตันทีม ครับให้เจโชครับวีรพงศ์อภัยวงศ์ ไปเข้าไหม ผมติดหกถือกลับมาหลังไหมบอลมันไปไม่ได้พามาดูแลตัวเองดีกว่าโอ้ให้ไปสี่สี่ก็ได้บอลมาสมเกียรติสมเกียรติก็ได้บอลมาสมเกียรติไหลไปเอาครับวีรพงศ์วีรพงศ์ตัดยาวมาบอลไหลมาถึงว่าชัดธงชัดธงชัดธงเปิดมาให้สิริพันธ์สิริพันธ์ได้ไหมสิริพันธ์เปิดมาเปิดเปิดเปิดเริ่มบังเดิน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 เปิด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 มาสี่ได้มาสันติพงศ์ จับได้บอลได้ไปขึ้นมาธรรมนูญไหลคืนมาให้หมายเลข8 8ยับหน้ามาถึงที่ศักดิ์ที่ศักดิ์เป็นทางเชยนันท์ ยันดันเอาครับลูกนี้ เป็นลูกล้ำหน้าครับ ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าครับแม่